เท่าไหร่เท่านั้นนะตอนนี้บอกเลยเท่าไหร่เท่านั้นเพราะมันยากมากมาสิครับก้อนโตไปที่เท่าไหร่ฮะก้อนโตไปที่เท่าไหร่ก้อนโตไปพันเจ็ดยังไม่หยุดโอ้โหหยุดไม่อยู่อ่ะเออ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เฮียเข้มสายปั่นกลับมาแล้วนะฮะยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ channel ของเฮียเข้มนะฮะและวันนี้เราอยู่กับสล็อตของค่าย พี จี Wild Bandito นะในเกมที่ผมอยากเล่นอ่ะจะ Wild Bandito นี่เลยน่าจะทำทุนได้หรือเปล่านะฮะ <laughs> ไม่รู้ไปดูกันดีกว่านะบอกไม่ได้ทำทุนได้หรือไม่ได้ไม่รู้รู้แต่ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะ ดังนั้นก็ต้อง สุ่มเล่นหน่อย เฮ้ยตอนแรกต้องใช้สูตร bet ต่ำเว้ยเทอร์โบเว้ยหมุนมือก่อนป้าบหมุนมือเองหมุนมือเอง หกพันห้าร้อยหกสิบ อ้าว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 อย่าบอกนะอ้าวอ้าวเฮ้ยหมุนเล่นแม่งจริงจังเข้ามาจริงจังมาก สามสิบบาทเอาเวรกรรมบวกแล้วเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะได้ scatter ที่ bet สามบาทนะเมื่อกี้ดีใจหมด อึ้งเจ้าผีเม็กซิกันโครงกระดูกเม็กซิกัน ไอ้ไอ้ ไอ้ยาอ่าฮ่าเปียง เมื่อกี้มาสวยนะโอ้ตกใจอ่ะมันเข้ามาแบบตกใจอ่ะ bet สามบาทก็ยังว่าแหละบางทีมันจะยังทำกำไรไม่ได้ไม่เยอะเพราะว่า bet มันต่ำนะฮะ เป็นการถูไถไปก่อน ดูลาดเราผมเล่น bet ต่ำนะเป็นการล่อ ผมจะจำความรู้สึกนะเวลาเล่น หมายถึงว่า ถ้าเล่น bet ต่ำแล้วไปขึ้น bet สูงเนี่ยแล้วมันชอบ scatter ชอบมาเออประมาณนี้นะใช้ความรู้สึกจากประสบการณ์ล้วนๆนะฮะ อ่ะวายเข้าไหมโอ้โหวายไม่มา วายเปี้ยงยังยังยัง ยังเอ้ยอ้าววายสองเปี้ยงโหดอกนี้สวย combo สิโอ้โหชุดเดียว combo ชุดเดียว โหสักสามชุดให้ดูเลย combo สามชุดเดี๋ยวเป็นเงินแน่นอนโอ้วายมาโอ้โหไม่ combo เสียดายอ่ะ วาย โอ้โหไม่อีกอะ ย้าย bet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  ห้า bet bet ห้าสิบรอบ bet ห้าสิบรอบ ไว้โอ้โหไม่เข้าวะ เอ้ย เออมาไม่มีตัวทอง เลยสิบรอบละ อีกนิดนึงชอบแถมโอ้โหไม่เข้าอีกอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะมันก็ร้องอะไรเขาไม่รู้นะ <laughs> ภาวนาให้ scatter มาที่ bet สิบบาทนะเดี๋ยวมันจะย้าย bet ละ ทีนี้หมุนหมุนร่อนไปเรื่อยก่อน หมุนหมุนหมุนเอาคะแนนสงสารนะ เอ้ยวายดอกนี้แม่งไม่ใจโอ้โห เลวร้าย เอ้ยวายสวยโอ้ยไม่ใจอีกนะ ไม่เสียดายวายจังเลย วายมาแต่มันมันไม่ใช่ไง อืมเดี๋ยวไปหนึ่งนะ ยังคาใจอยู่ใจเย็น ใจเย็นๆเออมันต้องอย่างงี้ เออมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ combo อย่างงี้สิหนูเอออย่างงี้นี่แหละอีกทีโอ้โหสุดละ โอ้โหย้าย bet สิบบาทเลย auto เลยครับทีนี้นะดูกันห้าสิบรอบหมุน auto ไป ไปลูกไปไปลูกไป อาจจะไปอาจจะไป <laughs> จัดไปไหม เล่นตามความรู้สึกนะนี่เล่นตามความรู้สึกนะบอกไม่ได้ อะไรจะเข้าก็เข้าอะไรจะออกก็ออกนะฮะ เกมนี้ไม่มีฟีเจอร์ให้ซื้อมันขึ้นอยู่กับโชคลาภและวาสนานะฮะและชะตาของคนนะ มาโอ้โหมาสองแล้วเว้ย เกือบแล้วอุ้ย scatter scatter เท่านั้นรอ scatter อืม เนี่ยอยากได้ scatter อะ scatter มาเมื่อไหร่ก็น่าจะรวยอะนะ bet สิบบาทนี้น่าจะใช้ได้นะทุกคน ลุ้นกันก่อนลุ้นกันก่อนบอกอะไรไม่ได้เหมือนกัน การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงมากนะฮะโอ้วายเปียงเอ้า scatter ช่องหนึ่งอุ้ยมาเถอะพี่อยากได้โอ้มามามาได้ไหม scatter โอ้พี่ไม่ลงเลย ขอแค่ตัวเดียวเมื่อกี้นะ scatter เนี่ย ไม่โผล่ไม่โผล่เหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ ขาดตัวเดียวตลอดเลย เจ้าประคุณ ไว้เปียงดอกนี้มา มา combo มาเฮ้ยโอ้โห ชุดก็ไม่ได้นะ ไว้ แอ๊ก แอ๊กเออมา เฮ้ยโอ้ย ลุ้นอ่ะลุ้นลุ้นอืม bet สิบ bet สิบ ห้าสิบรอบแรกไม่มานะเจอห้าสิบที่สองจ้า bet สิบต้องร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบรอบนะร้อยสามสิบรอบประมาณนี้ตามแผน ปังเขาให้มาคิวไหมไม่คิวฮะ เอ้ย เอ้ยมาดิ เอ้ยมาดิวาย เออมาดิครับก็มาดิครับ ก็ ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท วายโพเทโทนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าฮามากวายมาเอ้ยแต่ไม่ได้อ่ะ ยังไม่เข้าอ่ะยังไม่เข้าอ่ะยังไม่เข้าอ่ะเอาไง เอาไงดี เอาไงเอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะเงินเริ่มหมดแล้วโอ้ยสามวายเออสามวายอีกทีดิโอ้โหออมแอมออมแอมอยู่ยังไม่หลุดจากหกพันนะ วาสนายังดีอยู่เว้ย ไว เออไว โอ้เริ่มแล้วนะเริ่มแล้ว ยิ่งยิ่งโมโมไปอยู่นะว่ายังไม่หลุดเริ่มจะหลุดแล้วเดี๋ยวใกล้แล้วจะหมดหกพันแล้ว <laughs> เหลือหลักสิบแล้ว โอ้ย พายกระซิบมันบอกนะฮะพายกระซิบมันนั่นใช่เหรอวะ <laughs> มั่วมากมั่วมาก เออ อือหือ เฮ้ยสองใบเปี้ยงเข้าไปนู่นเห็นไหมล่ะ อืมยัง เฮ้ยโอ้โหยังว่ะ อืมอืม ไง ไง เออมา เอ้ย โอ้ย scatter ผมอะ เอ้ย หกพันหกพันหกพันเนี่ยจังหวะนี้สิครับจังหวะนี้สิครับ ไอ้อีกลงมาอย่าโอ้โห จังหวะนี้มาถูกต้องเลยมาถูกต้องมาถูกทางฮะสองร้อยหนึ่งบาทด้วย ก็ยังอยู่ที่หกพันเห็นไหม ออมออมแอมแอมนะไม่ไปหน้าไม่มาหลังฮะอ้าวหมดซะแล้วรอบฮะ ปรับเลยมันต้องร้อยสามสิบรอบผมบอกแล้ว อีกสามสิบรอบสุดท้ายเราเปลี่ยน bet นะฮะ ถ้าฟรีสปินยังไม่มาก็ต้องเปลี่ยน bet เลย potato มันจะกินมันฝรั่งอะไรขนาดนั้นนะชอบเหรอ เอ้ย วายสวยพายกระซิบเป็นบอกนะ <laughs> แม่งแปลภาษาเขาวิบัติหมดเลยนะผมเนี่ย พายกระซิบว่างั้น <laughs> มันพูดว่าอะไรไม่รู้แม่งแต่ผมแปลให้มันแม่งอย่างบ้าเลย <laughs> อายจังนะแปลมั่วใช่ไหม ไป อืม สงสัย scatter ไม่มาไม่มีฟรีไม่มี ฟรีสปิน ไม่มีเลย ฟรีสปิน ไม่มีอยู่จริงหรอไม่รู้ไหน ฟรีสปิน อ่ะไม่มีฮะ ย้ายไปเลยย้ายไปเลยจ้า เดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะที่ bet สามสิบนะไม่ใช่ bet ยี่สิบนะนี่เป็นสามสิบเลยนะ กะว่าเข้าแล้วไม่ต้องสืบเลยนะ โอ้โหเข้าไม่ต้องสืบหรือแบบหมดไม่ต้องสืบ <laughs> อาจจะเหลือแต่ห้ำนะฮะงานนี้ห้ำแล้วอยากเหลือแต่ห้ำไหม <laughs> เงินหมดแล้วเหลือแต่ห้ำ <laughs> ไอ้อะ อ๋อ วาย potato วายแบดิโตมันชื่อวายแบดิโตไม่ใช่ potato นะมัน potato มันฝรั่ง <laughs> วายแบดิโต เฮ้ยอาจารย์เข้าไปนั่นยังไม่เข้าอีกจนป่านนี้เออเอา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 ที่สบายใจ เฮ้ย ฟรีสปิน ไปไหนหมดวะ ไปเยี่ยงเขาให้อีกสองสี่สามหน้านี้สวยมาก เอ้ยสวย combo อีกที combo อีกทีดี combo ขออีกโอ้มันต้องอย่างนี้มาถูกทางแล้วโอ้โหโคตรโหด combo ชุดนี้มีเลขแปดเลยนำหน้าเนี่ยแปดร้อยสี่บาทจริงๆด้วยเห็นไหม combo ชุดนี้โคตรสวยเลย ตอนนี้เราต้องการอะไรฮะต้องการ ฟรีสปินจ้ะ เฮ้ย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 หยุดก่อนหยุดก่อนเทคนิคมันแจกจังหวะเมื่อกี้ให้ให้ย้อนกลับมาที่ bet ยี่สิบนะไม่ใช่สามสิบทีนี้พอมันเข้าจังหวะเมื่อกี้ย้อนเลยครับ แปดสิบรอบซัดไปเลย เพราะว่าเราเลี้ยงกันมานานละเนื้อไหม เราเลี้ยงรอฟรีสปินมานานเราเนี่ยเนี่ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์อุ้ยจังหวะนี้ตกยังไม่เข้า มีแค่เกือบ ถ้าไม่ติดว่าเกือบมันก็คงเข้าไปแล้ว อาจจะสองเว้ย ปังเข้าไปนู่นสองวายกีตาร์โอ้โหไม่ลง อืม โอ้โห วายดอกนี้นั่นไงนั่นไงอีกทีโอ้โห วายโพเทโต้ เริ่มยอมมาแล้ว แม่งไม่เข้าเลย ฟรีสปิน โอ้ย scatter ไม่มีอยู่จริงนะเนี่ย โอ้เกมนี้ไม่มี scatter ไง no scatter no free spin อย่างเงี้ยต้องบ่นให้มันมันจะมานะ เฮ้ย เฮ้ยว่าวฮะที่บ้านเรียกว่าว เฮ้ยเริ่มท้อแล้วเริ่มท้อแล้วผม อือหือ เฮ้ย อาจารย์อาจารย์นะ ไอ้จ้ะไอ้จ้ะมาต่อยทีโอ้มาสวยครับบายเปียงอีกทีสวย โอ้โหสวยว่ะพายกระซิบ พายกระซิบแล้วเอ้ยพายกระซิบ อะไรต่อโอ้โห สามสิบหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง โอ้ยฟรีสปินผมไปไหนหมดวะ พายกระซิบเอาดิ โอ้โห นิ่งมาก ไม่โผล่เลยนะ โอ้ scatter คุณไม่มาเลยเหรอคุณ โหดเหลือเกิน ในเกมนี้ไม่มี scatter เว้ย <laughs> No have scatter I want four scatter three scatter โอเค yes no okay thank you นะ <laughs> โอ้ยพายกระซิบตลอดกระซิบว่าอะไรไม่ออกเลยเนี่ย ยังไม่ได้กำไรเลยอ่ะ มาไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะเว้ย มันต้องงี้วิถีคนกล้า และคนบ้าพลัง เบ็ดห้าสิบแม่งเดี๋ยวรู้เรื่อง ไม่ให้เลยนะ โอ้โหได้ทีสิบบาทเนี่ยนะ มันคุ้มกูไหมเนี่ย ตายแล้ว เออมา เออมันต้องอย่างนี้อ่ะพายกระซิบ โอ้ยชอบ bet ห้าสิบบาท scatter ผมมาแล้วนะฮะมา ฟรี spin เข้าครับผมโอ้ เจอ bet ห้าสิบบาทถึงมานะแต่ไม่รู้ว่าไอ้เข้าเข้า free spin แล้วมันจะได้อะไรไหมนะ ถ้าไม่ได้อะไรก็คือโคตรโชคร้ายเลยฮะเอามาดิ เอามาดิ เอามาดิ combo โอ้มา มาจ้ามามามา อืมมายังมาอยู่ มานี่มานะมานะมามามาเร็ว โอ้โหมาห้าสิบเจ็ดบาทเฮ้ยไปไปลูกไป ขอขอแผงแผงขอแผงเดียวแบบแป้ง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 โอ้โหเฮ้ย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  โอ้ยไม่ได้นึกว่าจะได้ฟรีสปินในฟรีสปิน จะได้ฟรีสปินในฟรีสปินนะลุ้นยาวๆออกมาสองใบเว้ย มาแม่งไม่เข้าอีก เจ็บใจ เออมามามาเข้าพี่เออมาเหอะพี่มาพี่มาโอ้โห เท่าไหร่เท่านั้นนะตอนนี้บอกเลยเท่าไหร่เท่านั้นเพราะมันยากมากโอ้โหดอกนี้สองพันกว่าเลย เท่าไหร่เท่านั้นฮะ มาสิครับก้อนโตไปที่เท่าไหร่ฮะก้อนโตไปที่เท่าไหร่ก้อนโตไปพันเจ็ดยังไม่หยุด ก้อนโตไปสองพันแล้วสองพันแล้วสองพันสอง เท่าไหร่ก้อนโตไปสองพันสี่สองพันเจ็ดเว้ยก้อนโตไปสองพันเจ็ด โอ้โหหยุดไม่อยู่อ่ะเออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไวไปดิโต้โอ้โหในที่สุดมันมันก็เฉลยตัวเองมาคือมันชอบเบ็ดสูง โอ้โหสุดจัดประหลัดไม่เคยบอกอีกแล้ว มาดูยอดเงินผมเลยนะ ว้าว สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เว้ยรอดนี่เว้ย <laughs> ไม่รอดได้ยังไงโอ้โหทุน หกพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะ หกพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บาทปรบมือดังๆหน่อยบวกมา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครับผม ถอนตังถอนตังไปถอนไปถอน <laughs> บวก สองพัน กว่านะ สองพันหนึ่งร้อย ฮะยังไงเฮียเข้มสายปั่นต้องขอบคุณด้วยนะฮะ แล้วก็สมาชิกใหม่และสมาชิกเก่านะฮะ มีโปรโมชั่นดีๆอยู่ใต้คลิปอย่าลืมกดไปรับด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อน รวยแล้วก็พอแล้วนะวันนี้พอแล้ววันนี้สวัสดีครับ